2 วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาเล่า ว่าธรณีวิทยาของจังหวัดสกลนครของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ <coughs> จริงๆแล้ววันนี้เรามาอบรมกันเรื่อง พระราชบัญญัติคุ้มครองซากดึกดำบรรพ์ใช่ไหมครับแต่ว่าในความเป็นซากดึกดำบรรพ์เนี่ยมันก็จะเกี่ยวเนื่องกับ ดินเกี่ยวเนื่องกับหินนะครับว่าพื้นที่สกลนครของเราเนี่ย ดินหินมันเป็นยังไง นะครับแล้วพื้นที่ดินหินตรงไหนที่เราจะมีโอกาสพบเจอซากดึกดำบรรพ์ได้บ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เรามา เรียนรู้ร่วมกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรื่องของธรณีวิทยาผมก็อยากจะให้เราดูเรื่อง แผนที่ตำแหน่งนะครับของสกลนครของเราก่อนนะครับ จังหวัดสกลนครของเราเนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่ง ในจังหวัดที่อยู่ในเขตภาคอีสานของเรานะครับก็คือกรอบสีแดงๆตัวนี้จริงๆ อันนี้เป็นแผนที่ภูมิประเทศของอีสานนะครับ สีต่างๆพวกนี้จะแทนระดับชั้นความสูงเนาะถ้าเป็นสีแดงเข้มๆเนี่ยก็แสดงว่าเป็นพื้นที่ที่มีความสูงชันนะครับ ถ้าเป็นสีอ่อนๆนะครับ <coughs> อย่างสีเขียวพวกนี้นะสีเขียวสีฟ้าพวกนี้ก็คือพื้นที่ที่มีความ เป็นที่ราบนะครับไม่สูงมากนักนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าภาคอีสานของเราเนี่ยนะครับมันจะมีแนวเทือกเขาที่เป็นแนวเทือกเขาที่อยู่ทางด้านขอบตะวันตกเนาะก็แถบจังหวัดเลยจังหวัดชัยภูมินะโคราชนะครับโคราชวกมาที่บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษซึ่งเป็นขอบของ ภาคอีสานของเรานะครับแล้วก็จะมีแนวเทือกเขาอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นตัวแบ่งภาคอีสานออกเป็นสองส่วน นะครับ ก็คือแนวเทือกเขาภูพานนะครับที่วิ่งยาวมาตั้งแต่แถวหนองบัวลำพูอุดรนะครับผ่านมาที่สกลนครของเราลงไปที่มุกดาหารแล้วก็ ลงไปอำนาจเจริญนะครับปลายสุดของแนวเทือกเขานี้ก็จะไปโผล่อยู่ที่แถวอุบลราชธานีแถวผาแต้มนะครับ เทือกเขานี้นะครับมันก็จะแบ่งอีสานออกเป็น2แอ่งนะครับแอ่งด้านเหนือเนี่ยเราก็จะเรียกว่าเป็นแอ่ง อุดรสกลนคร นะครับเพราะฉะนั้นน้ำที่อยู่ในแอ่งเนี่ยครับมันก็จะไหลลงไปทางด้านนี้นะครับแนวน้ำจากแนวเทือกเขาภูพานเนี่ยก็จะไหลลงไปนี้ก็ สายน้ำสายหลักของแอ่งสกลนครอุดรของเราก็จะเป็นแม่น้ำสงครามใช่ไหมครับก็เป็นลุ่มน้ำสงครามแต่ถ้าเป็นแอ่งที่อยู่ทางด้าน ใต้ของแนวเทือกเขาภูพานนะครับก็จะมีแนวทางน้ำหลัก สองสายนะครับก็คือแม่น้ำชี นะครับแนวแม่น้ำชีที่มีต้นกำเนิดมาจากแถวเทือกเขาสูงในเขตจังหวัด ชัยภูมินะครับแล้วก็ทาง ล่างเนี่ยนะครับก็จะเป็น ลุ่มน้ำมูลนะครับต้นน้ำก็มาจากแถวเทือกเขาที่อยู่ทางด้านทิศตะวันตกนี่แหละนะครับ น้ำชีน้ำมูลนะครับก็จะไหลมารวมกันอยู่ที่อำเภอเขื่องในอุบลก่อนที่จะไหลลง แม่น้ำโขงที่อำเภอโขงเจียมนะครับ ส่วนของอุบล สกลเรานะครับสกลเราก็จะเป็นจังหวัดที่อยู่ ในแอ่งทางด้านตอนเหนือนี้นะครับน้ำหลักก็จะมี น้ำพุงน้ำอูนนะครับซึ่งทั้งสองนี้ก็จะไหลลงแม่น้ำโขงไปรวมกับลำน้ำสงครามนี้นะครับอันนี้เป็นลักษณะภูมิประเทศนะครับให้เราเห็นภาพว่าสกลนครของเราเนี่ยอยู่ตรงไหน นะครับ อันนี้